พี่น้องครับพี่น้อง มื้อนี้จารย์บุญมาคนบ่ย้านเฒ่า สิมาเว้าให้พี่น้องได้ฟัง มีน้องร้านค้าหรือว่าผู้ใดก็ซ่างครับ ที่ได้เบิ่งที่ได้ฟังนี่นะ เรื่องต่อไปนี้นะ บ่ได้จ้างกันพอบาท คันแม่นได้จ้างลาวให้ลาวเว้าความต่อไปนี้นี่บ่ ให้จารย์มาฉิบหายตาย อันบ่ได้ผุดได้เกิด มื้อนี้วันพระครับ มื้อนี้จักค่ำ จักค่ำครับ คันผมได้จ้างเพิ่นเว้า บอกเพิ่นเว้านี่ ให้ผมเป็นหยังก็ได้ แต่ว่าคันผมบ่ได้จ้าง คันลาวเว้าความจริง ขอให้ลาวจงเจริญ จารย์บุญมาก็เจริญขึ้น มื้อนี้มายามผู้ใดครับ มายามแม่โกไส เอาอย่าฟ้าวไปแม่ล่ะ แม่โกไสมาแม่
มื้อนี้ 1 ค่ำ
มา มา ฮะ
1 ค่ำเดือน 8
บ่แม่นเด้
แม่น 1 ค่ำ
บ่แม่น มื้อนี้วันพระบ่แม่นบ่
วันพระแม่เท่านี้แม่
วันพระเด้มื้อนี้
28 แม่
วันที่ 28 เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ เออ เบิ่งดีๆ ให้ลาวไปเบิ่งปฏิทินวันพระครับ มื้อนี้พ่อใหญ่บุญมามา เป็นวันพระ
8 ค่ำเดือน 8
แฮม 8 ค่ำเดือน 8 มาหาผู้ใดนี่ครับ ร้านลาวนี่ครับ ร้านกะบ่น้อยบ่ใหญ่ แต่ว่าคนใจใหญ่ นี่ครับ อยู่ในวิดีโอนี่ครับ หวัดดีครับ อันรายงานตัว ชื่อว่า แม่ใส
แม่ใสบ้านหนองแสงเด้อจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านหนองแสงจ้า
นั่น
ได้กินยาตัวนี้เข้าไปแค่ครึ่งขวดค่ะ เลยสั่งอีกลังหนึ่งค่ะ
นั่น เห็นบ่เนี่ย เอามาส่งแล้วครับ หนึ่งลังนี่ครับ
ค่ะ มาส่ง
นี่
บ่ได้จ้างโฆษณาค่ะ นี่กิน
บ่ได้จ้าง
เจ้าของเอง
บ่ได้จ้างพอสลึง คันจ้าง
ปวดแอว ปวดแอวจะได้กินมันเลยหาย
เออ มันเป็นจังได๋
หายเจ็บหายปวดเลย
เออ มันเป็นจังได๋มื้อแรก
ก็เลยว่ามันดี ก็เลยบอกว่าอยากเอามาให้
พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นรับรู้นำว่าผู้ใดเจ็บผู้ใดเป็น มาติดต่อเด้อค่ะ อยู่ร้านฟ้าใส
นั่น ร้านฟ้าใส
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง ผม
ตำบลแพค่ะ
ผมประกาศชื่อว่าร้านโกไสก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เออ ก็ได้คือกัน
แต่ว่านี่สิเว้าวิทยุบ่ได้ แต่ว่าสิเอาไปลง สิไปลงในเฟซบุ๊กนะครับ พี่น้องเบิ่งอยู่ทางเฟซบุ๊ก จารย์บุญมาคนบ่ย้านเฒ่านี่แหละครับ บ่ได้เสียเงินพอสลึง บ่ได้จ้างกันพอเม็ด ลาวว่ามื้อแรกนี่ แม่ใส
จ้า
มื้อแรกนี่เอามานี่ บ่เชื่อแม่นบ่
บ่เชื่อจ้ะ
กูสิลองกันนะ บ่เคยได้ยิน
เลยซื้อลองเบิ่ง
เขาเคยได้ยินแต่บุญมาหยังเกาะ
บุญมาพันดวง
เออ บัดนี้มาเห็นบุญมาบ่ย้านเฒ่า มันสิแม่นบ่น้อที่เอาหยังยาหยังมาให้น้อว่าติ
จ้า แม่น
เลยเอาไปแพ็คหนึ่ง 10 ขวด
จ้า แม่น
ยามมื้อคืนนั่นเจ้าของเลย
เลยกินค่ะ
กินครึ่งหนึ่ง
กินไปครึ่งหนึ่ง ตื่นเช้ามาเอาตัวคือบ่แวงๆ คือบ่เจ็บหลังปวดแอวจักเทื่อนี่จ้า
โอ้ ปกติมันเจ็บหลังปวดแอวนำแม่นบ่
ออกฮ้อนค่ะ ออกฮ้อน ออกฮ้อน
โอ้
ตื่นเช้ามานี่สิเป็นออกฮ้อน ส่วนสิสตาร์ทมอไซค์ได้
โอ้
เดี๋ยวนี้คือบ่ได้สตาร์ทเองเลยล่ะ
สบายเลย
สบายเลยจ้ะ
สบายเบาแล้ว
เบาแล้วไปไสมาไสนี่
ก็เลย โอเคเลย
ลงรถก็ต้องได้ยกขา แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ยกแล้ว
โอ้ เห็นบ่ได้จารย์มาเนี่ย 70 เลยเด้นี่ 70 นั่งจัดรายการแต่ 6 โมงเช้าฮอดเที่ยง เที่ยงจังมาหาเจ้านี่
จ้า
ตอนนี้มาฮอดบ้านแพงนะครับ มาบ่ายโมงครับ ตอนนี้บ่าย 2 โมง 35 นาที เห็นบ่ครับ
จ้า
มื้อนี้มาด่วนเลยครับ บ่ได้มารถยนต์รถใหญ่ นี่เพิ่นต้องการด่วนครับ นั่นครับ มาจารย์มาแท้ๆ อยู่นั่น นั่น นั่น มากับหลานน้อยบ่นี่ โอ้ หลานน้อยมีแข้วบ่ ใส่เบิ่งดู ลูกผู้หนึ่งอยู่พุ่นเมื่อวานไป ยายยาย ฟันหนูหลอแล้วเพิ่นว่า เอาครับ นี่คือประจักษ์หลักฐานนะครับ บ่ต้องจ้างกันเว้า เอาความจริงมาเว้า อาจารย์มาเว้าความจริงเลย พี่น้องนะครับ ฟังทางวิทยุ เดี๋ยวสิเว้าอีกความหนึ่ง วิทยุบอกว่ากินแล้วเซาปวด เซาเจ็บบ่ได้ แต่นี่ผมสิเอาลงยูทูบ สิเอาลงเฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ยามไปร้านค้าใดสิเปิดให้เพิ่นเบิ่ง หมู่เจ้าอย่าย้านบ่ได้ขายหลาย ผู้ลางคนบอกว่า คนบ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักบ่เอาดอก บ่ฮู้จักก็แล้ว เจ้าบ่เอาลงไว้ แม่ใสลาวยังบ่ฮู้จักอาจารย์บุญมา แต่ว่าลาวเปิดใจครับ ลาวเปิดใจ ลาวเอายาตัวนี้ให้พี่น้อง อันดับแรกลาวกินก่อน กินแล้วลาวเบาตนเบาตัว ลาวปวดขานี่มันเซาซั่นเด้เดี๋ยวนี้ เอา ขอบคุณแม่ใสครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวสิเอาลงยูทูบ
อยากหายก็กินเด้อ
อยากหายก็กินเด้อ อยากเซาก็กินเด้อ ว่าซั่น ขอบคุณครับ